ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมไปใส่ยีกมื้อนี้ครับอยู่ในรายการครับเห็นถือขอนี่บ่เป็นหยังครับ ขอนี่บ่เป็นหยังครับนะ มาเจาะงาปาล์มครับนะ เฮ็ดเบียกครับบ่ได้อยู่ได้เช่าครับไปใส่ยีกครับมึงครับเจาะงาปาล์มมื้อนี้ครับ ว้าย นี่บ่ขาดเลยพี่น้อง บ่ขาดพี่น้อง มีดบ่คมครับพี่น้อง บ่ไหวครับมันมืนมือ มืนมือมืนมือ โอ้ย พอสอแล้วพ่อก็สิเก็บกองไว้นี่ครับ นะ จักสิได้จักต้นครับนะครับท่านผู้ชม นะเดี๋ยวเราเบิ่งกันไปเรื่อยครับ เศร้าเมื่อยกัน มันบ่เป็นเรื่องง่ายเลยครับ ครับใส่แห้งมาหลายเลยครับ เมื่อฉีดครับเมื่อฉีด
Oh no! Wow! Wow!
อ๋อเสียนแล้วครับ เสียบแล้วออกก็ได้ เดี๋ยวมาเนาะครับพี่น้อง ที่แล้วนะครับเป็นกำลังใจในเด้อครับ
Wow.